ก็คือ ให้พระอาจารย์สมปองก่อนนะคะ ถ้าจะฝากถึงรัฐบาลอยากฝากอะไรเชิญค่ะ
พระอาจารย์ฮะอาจารย์อย่าสู่คิดพระอาจารย์อย่าเพิ่งสู่คิด โอเคฮะพระอาจารย์
เชิญค่ะพระอาจารย์
นิมนต์
อันนี้ความรู้สึกอาตมา
พระอาจารย์เดี๋ยวไม่ทันเวลาค่ะเร็วค่ะ
ถ้าเราอยากจะเป็นไม่ว่าอยากจะเอาตรงๆแล้วก็ได้อยากเป็นนายกหรือเป็นรองนายกอยากเป็น รัฐมนตรีอยากเป็นสสอะไรก็แล้วแต่เมื่ออยากเป็นให้อยากทำงานด้วยเมื่ออยากเป็นมากๆก็ให้อยากทำงานมากๆทำประโยชน์ให้ประชาชนมากๆถ้าอยากเป็น ก็ให้อยากทำงาน แค่นี้ฮะ
สำรวมมากหลวงพี่ไพวัน
ทำไม ที่ตรงแรงนะเนี่ยชัดนะเนี่ยชัดเจน
ก็ ขอฝาก นะฮะด้วยคำคม ที่พูดเสมอๆว่า ตำแหน่งอยู่ไม่นานฮะ แต่อย่าตำนาน เดี๋ยวมันแหลก แหลกหมดแล้วประเทศชาติ แหลกเหลว ตามมา7 ปีแล้ว ถามก่อนจะตำไปถึงไหน หยุดตำ อย่าให้เหมือนที่ยมลีน่าจังเขาบอก กูไม่มีจะแดก กูขายไม่ได้ กู เครื่องสำอางกูก็แดกไม่ได้ เขาฝาก
ปิดท้าย
ไว้นะ
ถ้าอย่างนี้พี่ต้องมีปิดท้ายไม่งั้นพี่แพ้ขาดเกินไป อยากฝากถึงรัฐบาลว่ายามเหนื่อยยามท้อยามสิ้นหวังยามหมดกำลังใจเปลี่ยนยามใหม่เถอะครับ
เชิญค่ะ
ใครอยากเปลี่ยนยามยกมือขึ้น ประเทศไทยเราอ่ะเป็นไม่ได้กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้ว แล้วกบเกลื่อนอ่ะพอเราถามคืนบ้างก็ไม่ตอบอ่ะ เป็นไปได้กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วประเทศไทยเรา
กำลังพัฒนาค่ะ
เนี่ยถ้าตีได้ตีเลยนะพี่วันนะอย่างนี้นะ
ครับอาจารย์
เลิกดูถูกประเทศตัวเองสักทีประเทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่ว่าได้แค่นี้
พระอาจารย์ผมบอกผมว่าพระอาจารย์ไม่รอดแน่
แต่
อ๋อแต่ มีแต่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 นะฮะ
ถ้าไม่มีโยมนะถ้าไม่แต่กูตายถ้าไม่แต่กูตาย ดังนั้นเนี่ย แต่ด้วยการสวดมนต์ ด้วยการที่ <laughs> แต่ด้วยการสวดมนต์ด้วยการที่ทำละจิตใจอยู่ตลอด
อืม
ด้วยการไม่ทำสิ่งไม่ดี เนี่ยเราก็ต้องพัฒนาไปอีกอย่างแน่นอนปรบมือสิครับรออะไรปรบมือปรบมือ
เอาอะไรมาพัฒนาถามก่อน รถเมล์ตั้งแต่ยุค 90 ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้
หลวงพี่ถ้าทำเนียบรัฐบาลหรือสำนักโฆษกฟังอยู่ค่ะอยากพูดอะไรถึงเรื่องการสวดมนต์ไปถึงนายกคะหลวงพี่เชิญค่ะ
สวดมนต์ดีมากพระอาจารย์นะ
นิมนต์ท่าน ไปวันสิไปวันสิ
สวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีมาก
พี่ตอบ
แต่พระที่ฉันหมูกระทะคืนนั้น ก็สวดมนต์ทุกรูปเหมือนกัน
กำลังจะบอกว่า
สภาพเอาอะไรมาสวดมนต์ขอร้อง สวดมนต์ขนาดนี้เอาอะไรมาทำผิดขอร้อง พระอานนท์ก็สวดมนต์ทุกวันเหมือนกัน พระอานนท์สู่ขิตไปแล้ว ผมสงสารแกมากผมสงสารแกมากเลยไปพูดแบบซีเรียสฮะตอนนี้เรื่องทิดอานนท์ คือท่านทำแค่นั้นนิดเดียวแค่ตักเตือนแค่อะไรก็พอแล้วไม่จะถึงขั้นว่าไปไล่ท่านออกจากวัดไปแล้วท่านสึกนะฮะอันนี้ผมว่าเกินไปเรื่องพระอานนท์
เนี่ยคุณจอมขวัญที่อาตมาตะลึงมากว่า ถ้าเป็นรุ่นเก่าอย่างเรา40อัพ42เวลาคุณจอมขวัญถามว่าสวดมนต์เป็นไงอาตมาก็จะนึกว่าสวดมนต์ดียังไงแต่ดูท่านไพวัน เห็นไหม เขาก็สวดมนต์เหมือนกันที่ฉันหมูกระทะแล้วสภาพเป็นยังไง
พระอาจารย์
คือเราคิดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้พระอาจารย์น่ะยิ่ง
คนรุ่นใหม่
หนักกว่าผมเพราะว่ากุฏิพระอาจารย์น่ะมันอยู่ริมคลอง
ทีนี้อีกคำถามสั้นๆจะไปเป็นคำถามสั้นๆค่ะหลวงพี่ไพวันกับพระอาจารย์สมปองถ้าแทนตัวเองจะแทนว่าอะไรคะแซลมอนแครอทเดซส้มคือจะแทนตัวเองว่าอะไรนอกเหนือจากว่าเป็นพระคะ
อาตมาว่าสำหรับพระอาจารย์ฮะพระอาจารย์ว่าอะไรเหมาะฮะ แบบที่พระอาจารย์เป็นคนแซวพระอาจารย์แล้วจะแบบชอบอะไรเงี้ย
ถ้าไปใต้เนี่ยเขาก็จะแบบสำเนียงใต้อะหมาปองหมาปองมันรู้สึกน่ารักดีอะไรเงี้ย หมาปองหมาปองเนี่ยแบบพระมหาสมปองก็พูดเร็วหมาปองหมาปองอะไรเงี้ยซึ่
หมาป้อง
งมีลูกศิษย์ มีแฟนเพจของไพวันคอมเมนต์หมาปองหมาปองแล้วเขาบอก คือผมเอามาจากพระอาจารย์สมปองนะครับท่านพูดเองผมไม่ได้ด่าท่านอะไรเงี้ย มันก็น่ารักอะไรก็ได้ฮะที่ทำให้โยมมีความสุขอาตมาว่านะก็ได้หมดแหละ ได้
แล้วหลวงพี่ล่ะ หลวงพี่มี
ต มาชอบพ
สัญลักษณ์แทน
ศและตมาชอบใจในตำแหน่งใหม่ของตัวเองนะฮะพศ นะแต่บางคนก็เรียกชื่อผิดอยู่เรื่อยบางคนก็เรียกไพเวทบ้าง ไพเวทบ้าง
หลวงพี่ คำถามถัดมาค่ะ ในความสัมพันธ์ระหว่างพระอาจารย์สมปองกับหลวงพี่ไพวันนะคะใครเป็นเอื้อยและใครเป็นอ้ายคะ
อาตมาว่าต้องดูจาก ยังจะถามคำถาม
หลวงพี่ให้ความกระจ่างชี้ทางธรรมหน่อยสิคะใครเป็นเอื้อยใครเป็นอ้ายหรอคะ
พระอาจารย์ ผมให้พระอาจารย์เลือก
พี่เป็นเอื้อยพี่เป็นเอื้อยจะได้ดูเป็นแปลว่าพี่ เอาอ้ายก็แปลว่าพี่อีก
เป็นตัวร้ายนะพระอาจารย์เอื้อย
เอาอ้าย เออ
อาจารย์ แล้วผม
เป็นเอื้อย
แล้วพระอาจารย์ให้ผมเป็นคนที่ต้องไปนั่งเรียกปลาบูมันไม่ถูก
ถ้าไม่เรียกปลาบูหรือจะเรียกประยุทธ์
มันมี
เรียกปลาบูนั่นแหละหลวงพี่ ถัดมาค่ะ
ข้อที่ ใดๆที่ได้คุยมาวันนี้ก็สมควร